รถหน่วยงานปลดระวางมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาเป็นตัวท็อปเลยสำหรับตัวเครื่องเบนซินน้ำมันล้วนนะครับ 2.5 รุ่น G ปี 2019 คันนี้ใช้งานเฉลี่ยต่อวันเพียงแค่วันละ 67 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าใช้งานไม่เยอะเลย แล้วก็ฟรีดาวน์ได้ rate ผ่อนเนี่ยอยู่ที่ 13,000 ตลอดสัญญานะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ segment นี้ต้องเป็นระดับผู้บริหารใช้อยู่แล้วนะครับ สภาพรถเดิมโครงสร้างสวยไม่มีช้ำนะครับ เพราะว่าใช้งานน้อยนะครับ ใช้งานแบบปกติทั่วไปเลยวันละ 76 กิโล เหมือนใช้งานแบบขับไปทำงานแล้วก็ขับกลับบ้านเท่านั้นเองนะครับ ตัว 2.5 รุ่น G เนี่ยมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ลายพิเศษแบบนี้สวยๆเลยลงตัวมากนะครับ เดิมๆคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ คือหล่อมาจากโรงงานเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมาเป็นท่อคู่ด้วยสำหรับตัว 2.5 รุ่น G นะครับ ไฟท้ายเป็น LED แบบ Light Guide นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมกับไฟ Daylight ที่เป็น LED เช่นกันนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ ทุกอย่างเรียกได้ว่าให้มาครบแล้ว เพราะว่าเป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซิน ด้านบนมีซันรูฟมาให้แบบนี้ rate ผ่อน 13,000 นะครับ ใช้งานเฉลี่ยต่อวันคันนี้ใช้แค่ 67 กิโล ไม่ได้เยอะเลยนะครับ รถปี 19 ราคาไม่ถึง 800,000 แล้วนะครับ ใครอยากได้ไว้ใช้งานหรือว่าสนใจอยู่นะครับ รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮ่องเต้ Camry นะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เต้เพชรยนต์เหมือนเดิม ใครที่ชื่นชอบหรือว่ามองหา Camry มือ 2 อยู่นะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ได้เลยนะฮะ มี Camry มาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตัวท็อปของเครื่องเบนซินโฉม ACV 70 นะครับ ก็เป็นตัว 2.5 รุ่น G นั่นเอง คันนี้เป็นรถปี 19 นะครับ เลขไมล์นะครับ คันนี้ใช้งานเฉลี่ยต่อวันเนี่ยต่อวันนะ ใช้งานเฉลี่ยตกประมาณวันละ 67 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วย ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปนะ รถปี 19 อายุก็ประมาณสัก 6 ปีนะครับ 5-6 ปีใช้งานวันละ 60 กิโลก็เหมือนขับไปทำงานแล้วก็ขับกลับบ้านทั่วไปเลยนะครับ ใครหาอยู่คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 789,000 นะครับ ถือว่าราคาน่ารักน่าคบหามาก 789,000 กับ Camry 2.5 รุ่น G คันนี้ปี 19 นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนอยู่ที่ 13,000สำหรับคันนี้นะครับ ใครที่อยากฟรีดาวน์ผมขอรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดนะ อย่างเช่นคันนี้ค่างวดอยู่ที่ 13,000 นะครับ ผมขอรายได้เนี่ย 26,000 ขึ้นไปนะครับ ออกรถคนเดียวจบเลย แล้วก็ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับ ขออัปเดตสักนิดนึงนะ ในโกดังหรือว่าในบริษัทของผมเนี่ย จะมีโกดังด้านหลังตรงนู้นด้วย ถ้าพี่เห็นหลังคาไกลๆตรงนู้นมีสต็อกอีก100กว่าคันนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นโซนพร้อมขาย ก็มีรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วมาจอดตั้งขายเนี่ยเพียบเลยนะครับ ใครที่อยู่ไม่ไกลมากอยากเดินทางเข้ามาดูรถก็เข้ามาได้ติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ แล้วก็ Camry ผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีมากหน้าหลายตามากๆ ใครที่มองหาอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ รถเยอะมากๆ แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะถ่ายตัวที่เป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินให้พี่ได้รับชมกัน เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะ น่าคบหาน่าจับต้องแล้วนะครับไม่ถึง 800,000 789,000 คันนี้นะครับ Camry 2.5 รุ่น G เป็นเครื่องเบนซินนะน้ำมันล้วนนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาพี่ๆไปวนดู body รอบคันสักหนึ่งรอบละกันนะครับในเรื่องของโครงสร้างรถทุกคันเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเนี่ยไม่ได้เอาเข้ามาขายนะครับของผมจะคัดเข้ามาเป็นเกรด A ทั้งหมดนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะยังไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับไม่เป็นไรเลยนะฮะสามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจก่อนได้เดี๋ยวผมจะแกะโครงสร้างให้พี่ดูนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสภาพต่างๆเนี่ยผมมีบริษัทนอกนะครับหรือที่เรียกว่าบริษัทที่เป็น Apple Option นะครับมาตรวจโครงสร้างให้ 274 จุดนะครับหลังจากตรวจเสร็จแล้วเนี่ยจะมีออกใบ certificate ให้นะครับรับประกันโครงสร้างต่างๆเนี่ยผมส่งให้พี่พิจารณาก่อนได้ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยผ่านการตรวจอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าพี่จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะฮะแต่ว่าบางคันก็อาจจะยังไม่ได้ตรวจเพราะว่าต้องรอคิวนะพอมีเจ้าของปุ๊บก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเป็นรายคันไปนะครับในเรื่องของการตรวจเนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับต้องบอกตรงนี้เลยว่า ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการตรวจให้ลูกค้าอยู่แล้วเพื่อความสบายใจนะครับใครที่มองหาผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับดอกเบี้ยพูดถึงดอกเบี้ยก่อนด้วยกันคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.49 อยู่ที่ 4 ปีนะครับหรือใครอยากผ่อนระยะยาวเนี่ยที่ 7 ปีนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 4.79 นะครับหรือใครที่มีดอกเบี้ยที่ว่าคิดว่าถูกกว่านี้นะสามารถเสนอผมมาได้นะครับลองเอาตารางหน้าดอกเบี้ยส่งมาให้ผมดูได้เดี๋ยวผมชนดอกเบี้ยให้นะครับผมมั่นใจเลยว่าในเขตกรุงเทพมีนบุรีเนี่ยที่ผมเนี่ยเป็นบริษัทรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เงื่อนไขต่างๆเนี่ยดีที่สุดในเขตนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยใครที่สนใจเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าสักนิดนึงสำหรับตัว 2.5 รุ่น G เบนซินล้วนคันนี้ไฟหน้ามาเป็นแบบ LED Projector นะครับมาพร้อมไฟ LED Daylight ด้วยด้านหน้าหล่อเลยนะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้มา 2 ตำแหน่งด้านซ้ายด้านขวานะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าที่เป็น LED เช่นกันนะครับด้านหน้าเรียกได้ว่าสวยครบเลยนะฮะเส้นสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถตรงนี้ body สีดำเนี่ยเขาจะดูสวยมากนะฮะถ้าเกิดว่าเราดูแลรักษาดีเพราะว่าตัวผิวพรรณเขาเนี่ยมันจะเล่นกับแสงดีนะครับในช่วงกลางวันแต่ว่าในช่วงกลางคืนก็รถอาจจะมืดนิดนึงนะครับก็ใครใช้งานกลางคืนอยากได้รถสว่างสีขาวผมก็มียังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวมาดู fitment ด้านข้างนิดนึงสำหรับตัว 2.5 รุ่น G นะครับก็จะเห็นว่า fitment ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวเนื่องจากว่า 2.5G เขาจะได้ล้อแม็กที่เป็นขอบ 18 มานะครับล้อแม็กมาเป็นขอบ 18 แบบนี้ สวยหล่อลงตัวน่าใช้มากๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงลายล้อแม็กเขาเป็นลายพิเศษด้วยสำหรับตัว 2.5 รุ่น G นะครับนี่เป็นแบบก้าน DT แบบนี้เลยนะครับในส่วนของยางมองข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าผมเช็คให้แล้วก่อนหน้านี้ผมมองว่ายางสมควรที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่แล้วนะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับดิสเบรกได้มา4ล้อนะฮะในส่วนของโช้คอัพด้านล่างช่วงล่างต่างๆเดิมๆนะครับนี่สปริงเดิมโช้คอัพเดิมไม่มีรอยรั่วซึมนะครับรอยต่างๆด้านในที่เป็นรอยจากลายผลิตเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบคันนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวล้อ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้า ปรับพับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวกระจกมองข้าง ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวในกระจกเนี่ยจะมาเป็นแบบ LED นะครับ มือเปิดประตูก็ได้มาเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ ก็สไตล์รถผู้บริหารเลยนะครับ ในส่วนของคิ้วขอบกระจกต่างๆเนี่ยเขาจะเดินเส้นมาเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ ก็เพิ่มความหรูหรานะฮะแล้วก็มิติตัวรถดูสวยขึ้น ยิ่งเป็นรถสีดำเนี่ยยิ่งตัดกับโครเมียมมากเลยนะครับแบบนี้ ส่วนตัว 2.5 รุ่น G เนี่ยด้านบนหลังคาเขาจะให้ตัวที่เป็นซันรูฟมาให้ด้วย ตรงนี้ก็ใช้งานได้ 2 ฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sunroof moonroof หรือว่าจะเปิดเพียงแค่รับลมตรงนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งขอย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้ใช้งานมาไม่เยอะนะครับ เฉลี่ยต่อวันเนี่ยใช้งานเพียงแค่วันละ 67 กิโลเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญเลยมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะด้วยนะฮะตรงนี้ได้รถไปใช้งานรถมือสองสักทีนะพี่เนาะเวลาได้ไปก็อยากได้รถที่แบบมีประวัติชัดเจนนิดนึง อย่างเช่นคันนี้เนี่ยสามารถตรวจเช็คประวัติกับศูนย์ได้ หลังจากที่พี่ได้ครอบครองไปแล้วเนี่ยก็สามารถเอาเข้าไป maintenance ไปดูแลต่อกับทางศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะครับ แล้วก็โตโยต้าเนี่ยเขาจะมีระยะในการตั้งศูนย์บริการของเขาเนี่ยระยะห่างทุกๆ 50 กิโลจะเจอศูนย์โตโยต้าทุกที่ทุกจังหวัดนะครับก็สบายใจได้นะมันเป็นแบรนด์หลักของคนไทยอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสบายใจได้ คันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามานะครับแผงประตูก็คุมโทนมาเป็นสีดำแบบนี้นะครับวัสดุส่วนใหญ่จะมาเป็นบุนุ่มหุ้มหนังมานะครับแล้วก็มีการเดินด้าย stitching มาเป็นสีน้ำตาล เสา A ด้านหน้าตรงนี้นะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะด้านหน้า ผิวพรรณสวยเดิมนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึง scuff plate ด้านล่างตรงนี้นะฮะพี่ๆดูนะ จะไม่มีริ้วรอยการใช้งานการขึ้นลงเยอะนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ารถหน่วยงานนะครับ ก็ส่วนใหญ่รถ segment นี้เนี่ยจะเป็นรถ segment ที่ผู้บริหารใช้นะครับ ก็คือ1เลย ถ้าผู้บริหารขับเองก็จะนั่งแค่คนขับตัวเดียวเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้ามีคนขับให้ก็จะมีการใช้งานในส่วนของเบาะหลังด้านซ้ายแค่นั้นเอง ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับพี่ๆดูสภาพเบาะได้เลยนะครับ รถหน่วยงานก็เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้สวยเดิมนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างกันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับ หัวน็อตต่างๆ ประตูด้านหลังตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดแผ่นเพจเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะหรือว่าแปะใหม่นะครับกลอนประตูเดิมสติ๊กเกอร์มอกด้านบนทุกอย่างครบนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างอย่างที่ผมแจ้งนะฮะว่าผมไม่มีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตรงนี้ผมไม่ได้เอาเข้านะครับ ตรวจพบตรวจเจอก็ยังไงก็ซื้อคืนอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีนะครับ แล้วก็ผมมีตรวจ สภาพรถให้ด้วยก่อนส่งมอบ ตรงนี้ก็พี่ๆสบายใจได้นะครับ ทุกอย่างระบุอยู่ในหน้าสัญญาชัดเจนนะครับ ซื้อขายกันแบบตรงไปตรงมานะครับ ในส่วนของ ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับในส่วนของผู้โดยสารนี่ตรงนี้ก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยถือว่าไม่ได้เยอะนี่จะมีรอยยับอยู่นิดนึงตรงนี้นะฮะก็ดูง่ายๆรถหน่วยงานเนี่ยจะใช้ด้านหลังหรือว่าพี่ๆลองเปิดพรมด้านล่างด้านหลังฝั่งซ้ายตรงนี้นะฮะลองเปิดพรมดูได้นะฮะก็จะพบว่ามีการใช้งานเนี่ยด้านซ้ายอยู่แต่ด้านขวาจะไม่ได้ถูกใช้งานสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่รถหน่วยงานก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูล้อหลังสักนิดหนึ่งสเปคก็จะเป็นสเปคเดียวกับล้อหน้านะครับก็มาเป็นแม็กขอบ 18 เช่นกันแล้วก็ได้มาเป็นดิสเบรกทั้งหมด4ล้ออย่างที่ผมแจ้งซีรีส์ยางเนี่ยเขาจะให้มาเป็น 235 45 R18 นะครับก็ยางคุณภาพสูงเลยนะครับ treadwear เนี่ย400นะคันนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นโช้คอัพเดิมนะครับจากโรงงานไม่ได้มีรอยรั่วซึมอะไรยังมีรอยแต้มให้เราเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถัดมาที่ด้านหลังนิดนึงไฟท้ายมาเป็นแบบ LED Light Guide นะครับตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังได้มา4ตำแหน่งกล้องถอยให้มาครบแล้วมากับท่อคู่หล่อๆแบบนี้สำหรับตัว 2.5 รุ่น G นะครับ เปิดดูท้ายสักนิดนึงช่องเก็บของช่องเก็บสัมภาระต่างๆมาไล่ดูโครงสร้างด้วยนะครับตรงนี้ชุดอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆมีให้ครบนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยไม่ดูไม่ได้สำหรับด้านท้ายเปิดมาแล้วนะครับรอยแต้มรอยปาดสีเปิดไข่แบบนี้นะฮะรถไม่มีการทำสีมาด้านท้ายไม่โดนชนมานะครับสบายใจได้ฝาท้ายฝาเดิมนะครับตรงนี้ มาดูซีลกันนะครับ ฝาเดิมซีลเดิมแบนๆนิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็หัวน็อตเดี๋ยวผมแงะให้ดูนี่ หัวน็อตสวยเดิมนะครับไฟท้ายก็ยังคงเป็น part เดิมจากโตโยต้าอยู่นะครับจะผลิตจากโรงงานไทโคอิโตะตรงนี้นะครับ คานด้านในนะฮะคานด้านในมาไล่ดูสักนิดหนึ่งรอย spot รอยเชื่อมรอยต่อต่างๆนะครับสวยเดิมชัดเจนนะฮะแบบนี้สบายใจได้ใครที่มองหา 2.5 รุ่น G อยู่นะครับติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยตอนนี้ผมน่ามีอยู่ประมาณ3คันจะมีสีดำนะครับแล้วก็เป็นสีขาวแล้วก็สีพิเศษนะฮะพี่ๆสนใจสีไหนติดต่อเข้ามาได้นะครับคันนี้อย่างที่ผมแจ้งนะว่าเป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะครับป้ายแดงแล้วก็ประวัติศูนย์และที่สำคัญคือใช้งานเฉลี่ยเนี่ยวันละ67กิโลนะครับไม่ได้เป็นรถที่แบบใช้งานหนักนะครับเป็นรถที่ใช้งานทั่วไปเลยขับไปที่ทำงานขับกลับบ้านขับไปที่ทำงานขับกลับบ้านแค่นี้เลยนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานจะมีในส่วนของแอร์หลังมาให้ นะครับเบาะสวยเดิมไม่มีตำหนินะครับเป็นเบาะหนัง สีดำตัดด้วยสีน้ำตาลด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันสักนิดนึงดีกว่านะครับว่า มีออปชันฟังก์ชันอะไรมาให้ใช้งานบ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ยมาเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแหละนะฮะให้มาแล้วแล้วก็ตัวเบาะฝั่งคนขับเนี่ยสามารถตั้ง Memory Seat ได้2ตำแหน่งนะครับมือเปิดประตูมาเป็นแบบไม่ใช่มือเปิดสิ กระจกมองข้างไม่ใช่กระจกมองข้าง <laughs> กระจกรอบคันเนี่ยมาเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ทุกบานนะครับมือเปิดตรงนี้จะมาเป็นสีเมทัลลิกนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าปรับพับอัตโนมัตินะครับก็ปรับเลนก็เป็นไฟฟ้าทุกอย่างให้มาครบแล้วนะครับที่เป็นระบบไฟฟ้าต่างๆเดี๋ยวมาดูในตัวรถกันสักนิดหนึ่งนะครับปุ่มสตาร์ทให้มาแล้วต้องให้มาอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นถึง Camry ตัวท็อปเลยเครื่องเบนซินนะครับกุญแจมาเป็นแบบ smart keyless เรียบร้อยนะฮะผมติดเครื่องแล้วนะเดี๋ยวพาดูนะครับในส่วนของด้านในเนี่ยพวงมาลัยดีไซน์มาเป็นแบบ3ก้าน เป่าเพลงก่อน พวงมาลัยนะครับดีไซน์มาเป็นแบบ3ก้านนะฮะแล้วก็มี cruise control มาให้รับสายวางสายโทรศัพท์ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยมีตัว paddle shift มาให้เอาไว้สำหรับ ทดเกียร์เพิ่มเกียร์นะครับตรงนี้ก็ใช้งานได้ไฟหน้าปัดน้ำฝนได้มาเป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะครับในส่วนของหน้าจอจะเห็นว่ามีแจ้งเตือนส้มๆอยู่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะแจ้งเตือนลมยางนั่นเองนะครับก็มีแจ้งเตือนบอก ปริมาณลมยางด้วยถ้าเกิดขึ้นสีส้มก็ควรจะต้องไปแวะเช็คแวะเติมนะครับตรงนี้จะบอกถึง5ตำแหน่งเลยคู่หน้าคู่หลังแล้วก็ยางอะไหล่นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 150,000 โลนะครับ คันนี้อย่างที่ผมแจ้งนะ 150,000 โลใช้งานเฉลี่ยต่อวันเนี่ยเพียงแค่วันละ67 กิโลเท่านั้นกับราคาค่าตัว 789,000 ผ่อน 13,000 นะครับฟรีดาวได้ขอรายได้ 26,000 ถ้าอยากฟรีดาวนะครับรายได้ 26,000 ขึ้นไปคนเดียวจบแน่นอนนะครับถัดมาเดี๋ยวมาดูตัวภาพรวมตัวคอนโซลด้านหน้าสักนิดนึงรวมถึงตัวหน้าจอด้วยนะครับหน้าจอดีไซน์จะมาเป็นแบบ built-in แบบนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์มาเป็นแบบออโต้ dual channel นะครับคอนโซลด้านหน้า สวยไม่มีตำหนินะครับวัสดุต่างๆเนี่ยบุนุ่มมาแล้วมีไฟ ambient light ด้วยด้านหน้านะครับ นอกจาก Air Auto แล้วถัดลงมาด้านล่างตรงนี้จะมีตัวแผ่นที่เป็น Wireless Charge นะครับสามารถวางมือถือเพื่อชาร์จแบตได้นะครับแล้วก็จะมีตัว Power Outlet นะฮะช่องเสียบ USB แล้วก็สายแจ็ค 3.5 ยังคงให้มาอยู่สำหรับ 3.5 นะครับ Wireless Charge หากไม่ได้ใช้งานก็พับเก็บได้นะพี่นะด้านในตรงนี้ใส่ข้าวใส่ของได้นะครับ ตัวฐานเกียร์จะมาเป็นลายไม้สวยๆเลยแบบนี้นะครับคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ยเขาจะมีมาให้เป็น Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ Auto Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านั่นเอง นะครับอ่ะให้มาประมาณนี้นะที่พักแขนก็สวยเดิมนะครับไม่ได้มีตำหนิปีแต่ขาดเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงดีกว่าคันนี้นะครับว่า 150,000 โลเนี่ยใช้งานเฉลี่ย67 กิโลอย่างที่ผมแจ้งเป็นยังไงบ้างนะครับห้องเครื่องสวยขนาดไหนจะตามมาดูเลยนะครับ 789,000 นะครับผ่อน 13,000 ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับฟรีดาวได้เลยจัดเต็มยอดล้นๆขอรายได้เนี่ย2เท่าของค่างวดเท่านั้นเองเงื่อนไขง่ายๆนะครับ ติดไฟหน้าเรียบร้อยนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไฟหน้ามาเป็นแบบ LED projector นะครับพร้อมกับตัว LED daylight ด้านหน้าหล่อเลย เดี๋ยวมาดูใต้ฝากระโปรงกันสักนิดหนึ่งนะครับห้องเครื่องของเขา เมื่อกี้ผมลืมให้ดูซันรูฟด้านบนเลยนะมีซันรูฟมาให้ใช้งานด้วยขออภัยเป็นประธานเลยมาดูห้องเครื่องนิดนึงคันนี้ กริบเลยนะครับห้องเครื่องถือว่ากริบเลย ไล่จากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะครับรูกลมต่างๆนะฮะหลายท่านถามว่าด้านหน้าเคยโดนชนมาไหมนะฮะดูไม่ยากเลยนะครับถ้าเกิดโดนชนมาเนี่ยฝากระโปรงด้านหน้ามีการบุบมีการเบี้ยวตรงนี้มีการงัดการดึงเนี่ย รูกลมๆพวกนี้จะไม่คมแบบนี้แหละนะครับจะไม่คมแบบนี้แหละแล้วก็ซีลต่างๆเนี่ยลองจับลองจิ้มดูได้มันจะแน่นๆแบนๆแล้วก็นิ่มจิกเข้านะครับรอยเหรียญบาทตัวนี้นะครับเดิมโรงงานจะเป็นตัวที่เอาไว้สัมผัสกับตัวยางหน้ารถตรงนี้นะครับทำให้ตัวฝากระโปรงเนี่ยไม่สั่นนะครับเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ตัวเบ้าโช้คนะครับตรงนี้เบ้าเดิม เบ้าโช้คเบ้าเดิมคานหน้าด้านซ้ายนะครับรูตรงต่างๆไฟหน้า part เดิมนะครับตรงนี้ จากโรงงานไทยโกอิโตะ ไฟหน้า part เดิมด้านซ้ายด้านขวาไม่มีเปลี่ยนมานะครับได้ไฟเดิมจากป้ายแดงมาเลยนะครับ คานหน้าด้านขวาเดิมนะครับแล้วก็ตัวเบ้าโช้ค ครับสวยเดิม ผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับใช้งานเฉลี่ยต่อวันเนี่ยเพียงแค่67 กิโลเท่านั้นเองกับประวัติศูนย์นะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวใครที่สนใจนะครับ Camry 2.5 รุ่น GACV 70 789,000 เลทผ่อนอยู่ที่ 13,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนอยู่เพียงแค่ 13,000 ตลอดสัญญาใครสนใจนะครับ 0816563625 จะโทรหรือแอดไลน์มาก็ได้สำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ